ทีละตัวจากตัวแรก ไปจนถึงตัวที่แปดนะครับ มีอยู่แปดตัวแต่โน้ตมีกี่เสียงครับ กี่เสียง นับดู เออ อ่ะ ตัวละสี่จังหวะนะครับ เอาทำมือมา ทำตามไปด้วย หลังจากที่ เรา ใช้บทเพลงแมงมุมเสร็จนะครับ เราก็จะเป็นการออกมา ปฏิบัติทีละคน ตายแล้ว เต้นเก่งเต้นสั้น ไม่ต้องกลัวครับ ท่านรองใจดีมากนะครับ ท่านรองไม่ด่า นะครับ มาทีละตัวทบทวนกันหน่อย หนึ่ง สอง สาม เริ่ม สอง สาม สี่ สี่ สาม สี่ มี ฟา ซอน มา เสียงไปไหนวันนี้ ถ้ามันตื่นเต้นนี่ยัง งงนะ ขอ มา หนึ่ง ร้องด้วย แบบฝึกหัดนี้จะเน้นร้องกับการปฏิบัติมือไปด้วยนะครับ ถ้านักเรียนไม่ร้องนะครับ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือเวลาหนูมาสอบเนี่ยครูจะกดแค่เปียโนให้ แต่นักเรียนต้องท่องโน้ตเองกับปฏิบัติมือเอง มาหนึ่งทบทวนใหม่ หนึ่ง สอง สาม เริ่ม สอง สาม สี่
สองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ ห้าสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ ห้าสองสามสี่ สี่สองสามสี่ หกสองสามสี่ เจ็ดสองสาม
มา อันนี้แค่ไล่ขึ้นก่อน ไล่ลง ไล่ขึ้น แล้วก็ไล่ลงด้วย เราต้องย้ำโน้ตตัวที่เท่าไหร่
ที่แปด
ตัวที่เท่าไหร่ ตัวที่แปดครับ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เริ่ม เบาจังเอาใหม่ หนึ่งและห้าเสียงที่เราจะใช้คือ อืม อ่ะ นักเรียน แผ่นชีตแผ่นที่ครูแจกให้นักเรียนอ่ะมันจะบอกตัวโน้ตอยู่ใช่ไหมครับ อ่ะว่าเสียงโดอยู่ตรงไหนนะครับทำสัญลักษณ์มือยังไงตัวนี้ นั้นครูก็จะขอข้ามไปก่อน ข้ามเลยนะฮะ คราวนี้มาดูที่โน้ตสากลตรงนี้ว่า C C D E F G เคยท่องไหม A B C D E F แล้วก็ G นะครับ แต่ ในโน้ตสากลเนี่ยเขาจะเอา A กับ B เนี่ย มาไว้สุดท้ายแล้วก็เริ่มด้วย C ก่อน นะครับจะเป็นโด เลมีฟาซอนลาแล้วก็ ทีนะครับก็จะเป็น C D E F G A D เสียงเป็นอย่างนี้ครับ C D E F G A B โดเรมีฟาซอนลาทีอันนี้ไม่ใช่สาระสำคัญของเราวันนี้สำคัญของเราวันนี้คือนักเรียน อ่ะ เห็นไหมข้างหลัง โอเค ว่ายังไง
แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันสงสารเหลือเกิน
อ่าดูที่โน้ตตัวแรกนะครับโน้ตตัวนี้มีตัวที่ซ้ำกันจะใช้โน้ตแทนเสียง โดโดโดเรมี แมงมุมลายตัวนั้น ลองดูปฏิบัติตามดู เตรียมมือของท่านขึ้นมา อ่ะพร้อมกันพร้อมกันยาก รู้สึกว่ายากจริงๆนะครับ ก็ไหวเลย
เร็วเร็วเร็ว
มา หนึ่งสองเอาช้าๆนะ ให้ครูบาทำก่อนไหม มา หนึ่งสองสามเริ่มโด โด โด เร มีอ่ะเปลี่ยนจากตัวโน้ตเป็น เนื้อร้อง แมงมุมลายตัวนั้น ตายแล้ว เอาใหม่อ่ะหนึ่งสองสามเริ่มโด โด โด เร มี ครูไม่ร้องนะพวกเราร้องแล้วก็ปฏิบัติครูกดเปียโนให้ครูจะเป็นนักดนตรีเราเป็นนักร้อง หนึ่งสองสาม คราวนี้นักเรียนดูนะค โดโดโดเรมี ตัวต่อไป มีมีเลโดเรมีโด
มี
อ่ะทำนองจะเป็นอย่างนี้
พอถ่ายไว้แบบมืดมืด
ทำนองจะเป็นอย่างนี้ครับ
แต่พอถ่ายแบบนั้นคือสว่างสว่าง อันนี้หนูปรับเอง เหม็น เอาอันนี้มันเลื่อนยังไงอ่ะ เลื่อนเลื่อน
อ่ะ วันนี้เราหนึ่งชั่วโมงนี้เราจะต้องให้มันหล่นจากหลังคาให้ได้นะครับ มา
ตกจากหลังคา
พร้อมกันเอาครูมาทำก่อนหนึ่งสองสามเริ่ม โด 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 เล มี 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 เล โด เล มี มี เล โด เล มี มีใครทะเลาะกับมือตัวเองบ้างฮะ
ผมค่ะ
แต่ที่ครูพาก็พอเป็นโดเป็นเลมือเราก็ต้องขยับไปสิลูก ตอนนี้คำถามก็คือ อะไรที่มันสัมพันธ์กันบ้าง มือกับ สมองอะสัมพันธ์อยู่แล้ว มือกับการ ร้องใช่ไหมลูก ถ้าหนูร้องเสียงเลออกมาแต่หนูกำกำปั้นเป็นเสียงโดเนี่ยมันผิดนะฮะ เราต้องพยายามนึกภาพที่เราไล่โดเรมีมาเราเรียกว่าไล่สเกลนะครับมาหนึ่งสองสามเริ่ม โด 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 เล มี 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 เล เล มี อีกรอบไหมที่เริ่ม
อะไรเนี่ยทำไม ไม่
เนียนเนียนเนียน
เนียนนะ
อ่า ทีละคน ทีละคน เอาจากแถวหลังก่อน
อ๋อ
อ่านั่งอย่างนั้นแหละไม่ต้องขยับไม่ต้องขยับผมจับคุณได้แล้วเริ่มจากเราก่อนคนแรกมา ใช้การสุ่มแบบง่าย เอายืนขึ้นครับได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรลูก ทำให้เพื่อนดูหนึ่งสองสามเริ่ม อ่านั่งลงคนต่อไป
ไม่ได้ได้ไงก็
หนึ่งสองสามเริ่ม
โอ้พี่
คนต่อไป
ตัวเอง
หนึ่งสองสามเริ่ม คนต่อไป หนึ่งสองสามเริ่ม อ่า หนึ่งสองสามเริ่ม เฮ้ย ตบมือให้กันเลยครับ อ่าคนต่อไปมาหนึ่งสองสามเริ่ม ทำได้ อ่าคนต่อไป
เอ้า ถูกไหมอะเมื่อกี้
อ่าหนึ่ง บางคนอาจจะไม่จบก็ก็ไม่เป็นไรไปก็จะคัดเกรดเด็ก ออกไปอีกแบบนึง ก็จะประมาณนี้
เอ่อถ้าถ้าคนไหนมัน ติดตามเป็นต่อเนื่องได้ดีมันก็สนุกเนาะ
ใช่ครับ
ครับ ก็ถือว่าในการสอนครั้งนี้นะครับ ถ้าผมเอายึดตาม เกี่ยวกับแผนก็เข้าใจอยู่ยึดตาม ที่ให้มาประเมิน ก็คือสุภาพทั่วไป สุภาพทั่วไปก็พอได้เพราะว่ามันก็เข้าใจอยู่ว่าห้องเรียนของเรามันก็มีหลากหลายนะ มีอุปกรณ์ต่างๆก็ถือว่า จัด ความเหมาะสมก็สุภาพทั่วไปก็ได้อยู่บุคลิกภาพในการสอนคือให้เต็มนะครับ ก็คือ เราแสดงออกเราบอกนักเรียน เราคุยกับนักเรียน เราถือว่า เราเป็นมืออาชีพมานะครับ การดำเนินการสอนก็เป็นไป ตามขั้นตอนนะครับ สอดแทรกในสิ่งต่างๆ เกี่ยวกับการบรรยายการ เรียนเป็นกลุ่ม ก็ถือว่าการสอนก็ โอเค การดำเนินการสอนการ การประเมิน คือตอนนี้เรายังไม่ได้ประเมินเพราะว่ายังไม่จบเนาะ ครับก็ถือว่า เข้าใจตามหลักการนี้ ก็ถือว่า ให้คะแนน เก้าสิบขึ้นครับ ก็ให้พัฒนาในสิ่งต่างๆที่เราเรียน เราสอนเด็กนะครับก็ถือว่า เป็นผู้ฝึกดนตรีที่เก่งคนหนึ่งครับขอบคุณมากครับ
ก็ขออภัยนะคะพอดีลืมค่าหนูเข้าใจว่าเป็นคาบหกก็เลยน่าจะมาไม่ทันตอนที่เป็นขั้นขั้นนำนะคะแต่ว่า
อ๋อครับ
มาแล้วก็เห็นแบบนักเรียนปฏิบัตินะคะก็รู้สึกว่า อาจจะเป็นด้วยแบบวิชาดนตรีมันน่าจะแบบต้องทำซ้ำๆให้เกิดทักษะนะคะแล้วก็สังเกตว่าพอทำซ้ำๆนักเรียนเขาโฟกัสมากเลยแบบจากที่ไม่ได้แล้วก็เทคนิคคุณครูจะให้ปฏิบัติทุกคนอาจจะด้วยจำนวนนักเรียนที่แบบน้อยอ่าก็เลยแบบเหมาะสมกับการแบบทำทีละคนทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอทำซ้ำๆนักเรียนจากตอนแรกที่แบบว่าผิดกันเยอะผิดโน้ตเยอะพอซ้ำไปอีกสองรอบสามรอบเนี้ยก็เริ่มแบบจำได้ซึ่งหนูรู้สึกว่ามันน่าสนใจตรงที่แบบไม่ใช่เครื่องดนตรีอะค่ะแต่ว่าพอทำอันนี้ถ้าเทียบกับการ
ครับ ครับ
กดปุ่มกดหรือทำดนตรีก็น่าจะแบบว่าเทียบเคียงได้เลยนะคะ
ครับครับ
ก็น่าจะเป็นแบบว่าการเริ่มต้นการเรียนที่ดีแล้วก็ วันนี้ถามคุณครู โอป้าด้วยเนาะว่าเป็นเพลงแบบว่า basic เลยไหมอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่ามันไล่เสียงตั้งแต่โดเรมีฟาซอลเลยก็ได้ครบทุกเสียงก็น่าจะแบบเป็นการต่อยอดนักเรียนได้นะคะ แล้วก็ มีการเช็คทีละคนด้วยนะคะแล้วก็เสริมแรงแล้วก็พูดคุยส่วนบรรยากาศรู้สึกว่ามันจะแบบเป็นกันเองมากทำให้นักเรียนแบบว่าถึงแม้ว่าดนตรีจะเล่นไม่เป็นแต่ว่าเขาก็จะไม่ได้เครียดกับการเรียนอย่างนี้ค่ะ
ครับ
ก็ประมาณนี้ค่ะเท่าที่สังเกตเห็น
ครับ
อืม
เรียบร้อยครับขอบคุณ
สอนต่อให้หยัง
<laughs>